สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับเนาะ มื้อนี้มาพบกับผมช่องลูกอีสานคนบ้านนา Channel นะครับเนาะ มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินข้าวแลงนำกันครับ พี่น้องได้หยังกินกันเนาะครับมื้อนี้ ลูกอีสานก็ได้นี่นะครับก้อยเนื้อครับ ก้อยเนื้อแดงๆ นะครับมากินนำกันครับผมมากินนำกันเด้อครับ แล้วก็มีอันนี้ครับ ข้าวเหนียวครับผม นี่ครับข้าวเหนียว วางนี่เลยนะครับเนาะ มาครับมากินนำกันเด้อครับ ข้าวเหนียวครับผม ก่อนจะกินเท่ากับล้างมือเรียบร้อยนะครับเนาะ มากินเลยครับ แซ่บๆนำกันเด้อครับพี่น้อง ใส่กระเทียมพร้อมครับ มาครับพี่น้องครับ มากินนำกันครับผม ก้อยเนื้อขมๆนะครับเนาะ แซ่บ สุดยอดเลยครับ พี่น้องได้หยังกินเนาะครับ มากินนำกันเด้อครับ ตับหวานๆพี่น้อง นะครับ มาครับพี่น้องมา กินนำกันเด้อครับ ก้อยเนื้อขมๆนะครับ ก้อยเนื้อขมๆลำๆแซ่บๆนำกันครับ เว้าถึงเรื่องกลับบ้านไปวังหันเนาะครับเนาะ ไปเบิ่งไร่เบิ่งสวน ป่าหญ้าเต็มเลยพี่น้อง ก็เลยอดบ่ไหว ซื้อเครื่องตัดหญ้าให้พ่อเลาใหม่ ถ้ามีโอกาส เดี๋ยวลงไปเฮ็ดเองเนาะ แปลนดีโพดนะ ผมก็บ่แม่นคนคร้านงานนะครับ ถ้าลงไปเนี่ยโอ้ มักเฮ็ดสวน หม้องใดรก จัดการ แปลนเถิดๆเลยพี่น้อง ข้าวเหนียวก็หลายเติบ ใส่ข้าวเหนียวคำใหญ่ๆเลยพี่น้อง มากินนำกันครับ ก้อยเนื้อแซ่บๆนะครับเนาะ พอขึ้นมาจากบ้านแล้วก็ พ่อแล้วก็ดำนาพอดี บ่ได้ซอยเพิ่นซับ บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ ตอนเกี่ยวข้าวเราจั่งค่อยลงไป มาแซ่บนำกันเด้อครับ ใส่พริกเม็ดน้อยๆจักหน่อยเนาะ เข้ากันเลยครับ เข้ามารับชมก็ ฝากกดติดตามให้ ลูกอีสานแหน่เด้อครับ ฝากช่องใหม่ๆแหน่เด้อครับเด้อพี่น้อง เป็นกำลังใจให้กันครับผม จานนี้ก็บ่แม่นจานน้อยๆเด้อครับพี่น้อง จานใหญ่เติบ ว่าแม่นเกือบครึ่งโล ก้อยเนื้อ คุยคำใหญ่ๆครับผม มากินนำกันเด้อครับ กินข้าวแลงนำกันครับผม มาครับพี่น้องมากินข้าวนำกันครับผม ฝากเพื่อนใหม่ เข้ามารับชมกะ ฝากกดติดตามให้ลูกอีสานนะเด้อครับ สำหรับเพื่อนเก่าเฮากะ วนไปเนาะครับเนาะวนไปเบิ่งแยงกันครับ วนไปให้กำลังใจกัน คนที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามครับผม แซ่บดีครับผม ลูกอีสานก็บ่ได้กินซุมื้อเด้อครับ กะดนๆกินเทื่อนึงเนาะครับเนาะของดิบ ต้องขอโทษ ขออภัยคนที่เพิ่นบ่กินดิบเนาะครับเนาะ ขอโทษหลายๆเด้อครับ ส่วนที่คนมักกินดิบนำกันก็ มากินนำกันครับผม แจ่วแตงกวาพร้อม พี่น้องเฮาได้หยังใส่แลงเนาะครับ ได้หยังกินกับข้าวแลงเนาะครับ ใส่พริกหน่อยไป 3-4 เม็ด เริ่มเหงื่อแตก ถือพริกเม็ดไป 3-4 เม็ดเริ่มเหงื่อแตก มาพี่น้องมา แซ่บๆนำกันครับ ครับพี่น้อง กินไปกินมากับเบิดแล้วเนาะครับ แซ่บอีหลีครับพี่น้องมื้อนี้ <laughs> แซ่บแซ่บ ก้อยดิบๆเดินโดนกินเทื่อเนาะครับเนาะ แซ่บขนาด ครับผมพี่น้อง ก้อยเนื้อกับข้าวเหนียว ก็หมดเรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะ ก็ขอขอบคุณ ทุกการติดตามทุกการรับชม และก็ให้กำลังใจเนาะครับเนาะช่องลูกอีสานคนบ้านนา Channel มื้อนี้ก็ แซ่บๆนำกันครับผมก้อยเนื้อขมๆครับผม ก็มากินนำกันครับ ขอบคุณกำลังใจทุกคนเด้อครับ ที่มีให้กันเนาะครับเนาะลูกอีสานก็สิบ่ลืมครับก็สิกลับไปติดตาม ไปรับชมให้ทุกท่าน เช่นเคยเนาะครับเนาะให้กำลังใจกันครับ ที่เขามารับชมเขามาติดตามให้กันเนาะครับเนาะ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงส่ำนี้ครับผม ฝากกดติดตามในเด้อครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ